ซะก่อน
มาพี่น้อง
มากินสมลูก
กินหมากกระทันเด้อพี่น้องเอ้ยอ้าว
สวัสดีพี่น้อง
อ่ะสวัสดีพี่น้อง
มากินสมมากระทัน
เออ มากินสมหมากกระทันมา
พระเจ้าเจ้ามากระทัน
จับแห้งแล้วได้ฟิวมาทางนี้ได้
อุตส่าห์
มามามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
ตัวแมงนะเบิ่งนี่เด้อลูกไหนอย่าอมอย่าอม
เบิ่งเด้อ
บางคำเบิ่งนะเบิ่งได้แต่ว่าปิดเสียงเด้อ
บ่เบิ่งก็อยากที่สุดเลยจังบ่
สบายดีพี่น้อง
ที่เขาก็คือจุดนี้
มาได้กินสมหมากกระทันเด้อพี่น้องเด้อบางคำก็สบายดีพี่น้องได้ไหมลูกบางคำว่า
อันนี้ก็
เจ้า
ยังบ่เป็นพระเอกช่องนะมาแล้ว
งานบ่ป่วย
ไปบอกก่อย
ไปดีพี่น้อง กินกับสมแก้ว
อืมเฮ็ดดีๆแน่ถวน
นี่
เจียวปลาแดกพี่น้องเจียวปลาร้ากับเจียวผงเด้อพี่น้อง
อ้าวแห่งผืนใส่มอน
อีกช่อง
พระเอกในซอง
อีกช่องก็อยากคือกัน
เออ
พระเอกในซอง ลูกสาวเจ้า
น่ะจับปากลูกแม่
ห้อง
กินมากระทันนั่งไอโบลูกพี่ขาย
หาผู้สาวไปเก็บน้ำก็บ่มีผู้ไปเก็บน้ำ
หลายคนหลายคน สมุนเด็กน้อย มาเด้อพี่น้องเลย
โอ้ยมีแต่
ว่า
เขาก็จะว่าหัวหน้าจักแนวแล้วมีแต่เด็กน้อยย่างตามหลัง
แซ่บคือบหวานชู
อัน
น้ำตาลมาท่านแล้วนะ
เอาเหรอ
พี่น้องเอ้ยคุยประแดก
เอาคิดว่า
นางว่าหยัง
น้ำมาบ่ครับ
อืมแก้วอยู่ก่อน
นางไก่บ่กโรคโควิดนะ
อย่าถามหาเลยเนาะ
เบิ่งเบิ่งถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูป
นางไก่บ่ทะโรคโควิดนะ
เบิ่งเบิ่ง
เว้าน้ำลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
นี่มึงอย่าออกแต่บ้านด้วยสะ
นั่นน่ะลูก
อืม
เฮ้ยกินกินพี่น้องเอ้ยเนี่ยมัน
อืม
น้ำมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
นางกินกับหยังสะเขาน่ะ
มาให้เป็นไง
เฮ้ยช่วงนมให้ลูกยังเฮ้ยเมื่อนี่
เมื่อแม่ง
หืม
ผมครับนี่
ฮะช่วงนมให้ลูกยัง
ว่าใช้ถุงหนึ่งน้ำ
อืม
ไปเบิ่งดูฮะ
ค่ะ
ผมนึง
ลงมาลงมาปลากระป๋องกับพิษคือกัน
หนึ่งลงไปหนึ่ง
กินแค่ก่อน
ย่านบอก
อาหารมาแต่อาหารมาแต่ใต้เขามาทำข่าวเมื่อคืน
จากนั้นก็มาติดตามใหม่มาตามมาส่งนุ่มแล้วเนาะเพิ่นบ่เยอะเพิ่นบ่ส่ง
บอกมันกินหนอกนะฮัน
โอ้
ยามนี้มัน
มันเก็บเอาบ่อนี่นะว่ามันขาดเอา
หมออีน่ะไม่ได้ยังไม่ได้โทรศัพท์
ขาดนะ
เก็บเอา
หมออีลงหันน่ะ
มันลมแห้งนี่นะ
ลมให้
น้อยเอ้ยน้อยว่ามึงอยากได้สีทองกูก็เอาสีทองมาให้มึงสินะ
งามอยู่นางเอ้ยมึงจะได้สีชมพูตี
ยังไม่ได้หรอก
อันนี้นะ
สีชมพูสีเขียวตี
ไม่ได้นะ
แต่บริษัทเนาะหยาบ
เอาว่ามึงอยากได้สีทองเอาว่าเอาสีทองสีถูกปะ
สีทองเขาเอิ้นสีทอง
อืม
สีส้มมันก็ส้ม
เฮ้ย
นี่
หน่วยกันที่ท้องกับผู้ค้าเลขกันเด้สีทอง
นี่สีส้มนะคือนี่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 สีส้มนะเขาเอิ้นสีส้มนั่นนี่
โอ้ ย ท้องแก่ท้องแก่
อืม
ท้องแก่
โอเค
ยังก็นั่งอันนะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แหม
อันยังก็นั่งมึงมาถามกูอีแม่ของคนปีใหม่เจ้าจะยังกูเอาเงินมึงจะยังให้กูน่ะ
อืม
เงินเจ็ดพันนะบ่เจ็ดพันนะ
อืม
อ่ะไว้ใช้สามพัน
อืมมาชุดกินแล้วเหรอ
ฮะเอาคือว่าเงินเจ็ดพันมึงฝากมาน่ะ เออ
อืมโอ้ย
อันนั้นบ่
เออ
ของขวัญปีใหม่ของแม่บ่
มาบ่
จะมันอยากได้ไลฟ์นะคุณแม่ของหมู่บ้านนั่น
มึงตามมาเองพี่บอก
อืมคุณนายเพิ่นผู้บวกสองพันไปสั่นแหละเช้า
อืม
เราเรื่องเงินเดือนเด้อพี่น้องเลยน้องเมย์โทรมาหาแม่
อ้าวน่าอยากว่ามันก็ทันเห็นไหม
แต่บะเราเห็นก็ของบ่เอาใส่ก็
ถ้าบ่เอาใส่กล่องได้หนาจ้ะผมเออ
อันนี้
พี่
เออ
ใช่พี่
นี่
ใช่
นี่
อันนี้พี่อันนี้บ่
เออ
อันนี้พี่พี่เห็นเห็นจ้ะ
ตั้งหน้าร้านมาหยอกกันนะ
อืมรถมันอึด
บ่ หามาก็พาได้กินซ้ำเขียดไส้หลายหลาย
อืม ไปถ่ายได้ก่อนเอานั่งก่อนนั่งก่อน
หวนได้เลย
มันเขาไปหาขายได้ดังบ่เอ้ยน้อยบ่ได้ไปกูไปก็เอ้ยบ้าวัน
เนี่ยเธอหนาก่อน
หนาก่อน
เธอหนาก่อนเธอหนาก่อน
อืม
อืมแซ่บอะไรพี่น้องเลย
ถึงว่า
มามาพี่น้องมา
กินไรแล้วลูกเขา
มาคุยน้ำกันเนาะมาคุยน้ำกัน
คุยนำกัน
คุยไปแดก คุยปลาร้าพี่น้องอันนี้เริ่มนานหรือพี่น้องเลยต้องพื้นเหรอ
อยู่ท้องพื้นน่ะมึงตัดเสือพ่อ
มันเป็นสูตรเลย
ตัดไปเสือพ่อ
อืม
อืม อีพ้นก็ตัดงามแล้วตัดเสือหนังงามงาม
อืม
ไอ้น้อยอีพ้นก็ตัดงามเสือไอ้น้อยงามงามตัดเสือไอ้น้อยนะงามงามอีพ้นเออไอ้น้อยตัดบางใดนี่
งามงาม
จะแบบเป็นหลงฉัน
ให้หนุ่มท่าน
ซื้อน้ำคุณแม่คุณนั่นแหละ
มันมาหาว่าอยู่นะ
หมายว่าหมายว่า
เอาเสือไอ้น้อยนะเสือไอ้น้อยนะเนาะอืมอืมเล่าเล่าว่าเล่าเอาเมียนตู้เลยเล่าอ่ะ
โอ้ย
อยู่ในหลุมมันนะถ้าเราคืนน้ำอยู่ในหลุมมันนะ
เล่าว่า เล่าว่าห้าวเมียนนี่แหละเล่าว่า
ว่าว่านะ ว่าใครชนะกันนางเอ้ย
เรื่องเลือกใหญ่พอแล้ว
ไว้ข้างล่างอะนะจะเบิ่งกันโอ้ยหมากชุกคือบ่มีบุญเสาบ่บุญเสาบ่
อ่ะ ไอ้ร้อยหกสิบหา
กินผมมันกินหมักทุกกินหมักซ้ำ
หกสิบห้าพอดีแสนหนึ่ง
บ้านนี้
ทั้งสิเออ
กินแถบนี้แหละเนาะ
อืม
ทั้งสินทั้งเสือนะ
อืมนี่เด้มัน
อืม
แสนหนึ่ง
กินหมักทุกกินสมประมาณนี้
น้องเอ้ยไปจัดเสือ
กระชุกกับพอดีมันเนาะเละ
กินแต่ซ้ำนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระชุกมันเละนะ
เมื่อมาโซ่พี่น้องกัน
งานบ่เด้
เออจะบอกเงาเดี๋ยว
นายคนนี้มันบอลเลย
เด็กไอ้น้อยกำลังไปเอา
นายมันบอล
อืม
เดี๋ยว
เอาทำไม
นี่บอกใช่ไหม
เป็นไงเด้อ
งามอยู่วะ
งานอยู่บอกสีเขียวน้องเอ้ยไปตัดสินมานี่
งามมันวะ
โอ้ยแซ่บแต่ก็กินพี่น้องเลยอิ่มแล้วเราบ่อยาก
สินไหมแล้วก็ แล้วก็เสือนี่พี่น้องเอ้ยพอดีเบิดแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ยแสนหนึ่งแสนกี่พี่น้องแสนหนึ่งพอได้ซะสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
ตกใจใช่ไหม
สามร้อยไป
ถามหน่อย
สามร้อยไปพี่น้องเอ้ย
ถามแบบบะ
กี่สี่ร้อยได้แสนหนึ่งเดี๋ยวนี้เงินมันขึ้นเงินมันแพง
งามนะหมดหรือไม่มีไปหนุ่ม
นี่
แซ่บแต่ตอนกินกินแล้วเราบ่อยากพี่น้องเลย
ทุกอย่างค่ะ
เออก็ จริงแล้ว
ไม่จิ้มแขวให้นุ่ง
มาพันจิ้มแถว
เมื่อวานนี่ก็นุ่งเลย
นุ่งเองเบิ่งนุ่ง
นุ่งให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยนุ่งสินนุ่งซ่อนส่งโลดเออ
คือส่งได้เนี่ย
นุ่งเนี่ย ฮะ
ตาหิบ
ผม
จะเข้าเก็บกกไว้คือบ่คือบ่แม่นบักท่านกกนั่น
แล้วมาเก็บก็ไม่นะนี่นะโบ
พวกนั่นแล้วผมเงินนานนาที
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยต้องใส่เสื้อแขนยาว
พวกต้นสองต้นเฮียงกันน่ะ
เก็บก็ใหญ่แต่ว่านี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เป็นไงเด้อ
ของใหญ่ของเก็บมัน
งาม
เออก็คง
พี่น้อง
เพื่อนผสมปะนี่วะ
ใส่ชินให้พี่น้องเบิ่งได้ได้นาง
งามอยู่ว่ะ
งามบ่นางเขาเขากับเสือตัวนี้ เสือกระซื้อซื้อผ้าน้ำเมน้องเมเนาะแล้วก็ไปตัดเนาะให้นางพ้นตัดใหายพี่น้องเลยงามถือใจอะไร
หน่อยนางเมฆกะเสือให้เบิ่งแน่
อ๋อบ่ไหว
มันก็บอกไอ้น้อยใส่เบิ่งที่ก็ติด
อ่าสม
เอาก็กินสด
ใส่ให้เบิ่งอีกบ่เลยโอ้ยไปแกะอยู่ในก่อนค่ะ
แกะออกเลย
โอ้ยแกะอยู่แค่ขันแกะอยู่นั่นเสียก็ยาวแกะเราแล้วปลาปลานุ่ม
อ่ะแกะ
สม
โตน่ะ
อืม
เอาหิ้งถักดูเนาะ
มีการได้ มีการได้แค่พี่น้องอยู่ใน
กระดุมหลายอย่างหลายอัน
กำลังกำลังสิแกะกำลังสิใส่
กำลังเด้อกำลังสิใส่ให้เบิ่งมันเข้ากันอยู่บ่
ทบจะดมจะสบาย
มันก็ได้จ้ะมันเสือช่องโตมันชกก็ได้อ้วนเกินมาบาดเลยอ้วน กินแล้วก็นอนบ่ได้ออกกำลังกาย
เล่นที่เล่นเราบ้าน
เล่นเหล่าบ้านบ่โอ้ยเกิดก็บ่ได้เอามาเล่นอยู่ยุงเทเบิดมันเกิดก็ได้บ่ได้เอามานำ
ออกกำลังกาย มันชอบมากกับเล่น
สิเอา
นมมันจะบ่ดังปวกปวกปวก
แต่เด็ก
อุ้ยบ่ดังดอกบ่ได้ย่านปานนั้นดอก <laughs> พี่น้องเอ้ยบ้านน้องเด้อบัดนี้นะ
กะทิถ้ามันเบิดเด้อกว่า
เด็ก มันก็เวะเนี่ยพี่สาวเอ้ย
แกกินเสือตัว
นี่แต่กระเพาะให้น้องเบิ่ง
อันนี้ส่งอันน่ะได้ส่งอิหยังก็เขียนเจ้าสาวบ่
ป้อนสารวันหมักจ้างว่าสิ
นาง
พอได้สารวันหมักนัว
แต่ลองพอนมึงดูฮะลองแหวมือมึงดูฮะ
หวยสัญญาณอีกแล้ว
อย่าอย่ามาเป็นหาในโบ
สัญญาณแบบนี้
โมเมนบุญดิ
งามเลย ของหมดมันมีการมาหมด
เอาเข่านะแม่อันเสือทางในนะมันหนึ่งกัน
ออกในเฮ้ยนะตัวใน
เติมแต่เก่าเลย
ตัวในเสีย
ในบ่
เขาลินตัวแรกกับบ่เบิดกุ้มหามือ
เออ
ล็อกในกันเด้อบัด
นี่บ่กุ้มหามือ
ล็อก
ได้สองมือสามมือเมิดบ่มีก็บ่ทุกข์ซ้ำเก่าแล้วให้นี่บ่ทุกข์บ่มีซ้ำเก่าแน่นอนน่ะ
เดี๋ยวใส่แล้วล่ะคือว่าพี่น้องว่าพอนหน่อยว่า
มาไป
ตีนมันแก่ดีนะตีนนะ
นางคือบ่จะลืออยู่ห้องมึงมันข้างบ่ละบ่นี้นะ
ข้างมันมีสัญญาณ
นี่
แน่บ่ได้เบิ่งซ้ำบาดนี้เอื้อยเพิ่นแล้วก็สัญญาณก็บ่มี
เอื้อไปแล้วเนาะ
เดมาแล้วนี่
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
มันมาเลยสัญญาณมาแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
คนคนอ้วนคนอวบใส่คืออยู่
คือไม่ปาก นี่ได้เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วบ่
ป้อนในเบิ่งแน่ว่าสิป้อนมันเบิ่งดู
งามอยู่
ทอดนะแม่
ลองพอดมึงดู
ป้อนมันเบิ่งดู
บ่นะ
สารวันหมักจ้างให้เบิ่งดู
บ่แม่พี่น้องเอ้ยอยากให้ขน้อยพ่อระบาดนี้
ป้อนสารวันหมักจ้างให้เบิ่งดู
สารวันเตี่ยลงบ่
นมกันนมกันแล้วว่าไม่อยากให้พ่อเลยเลย
เออ
ลองพอดูเตี้ยลงเด้อ
บ่เอาสารวันหมักนวกเอาสารวันหมักจ้าง
เด้อกับกับสีเขียวบัดนี้
อืมว่าพูดกับสีเขียว
กับสีเขียวเด้อพี่น้องเอ้ย
กับสีนี่มันจะเข้ากันบ่แสงด้วยสีตัวนี้
ซื้อซื้อ
มันจะเขาอยู่ดอกเดี๋ยวมันก็มีแดง
อืม
แสงด้วยฮะ
อันนี้นะแม่ซื้อให้อันนี้อ้ายอยู่เวียงซื้อให้อันนี้อ้ายซื้อให้
อยากยกมันหักเสียงโคตรคนที่เขา
ทำอะไร
พอดีบ่เออ
ผมไม่ได้ส่งรถอะไรนะ
ตัวนี้เด้อพี่น้องสีเขียว มันกระตัดกับสีเสืออยู่ได้เนาะเฮ้ย
เออ
เออ สีเขียวพี่น้องหักตีนมันนะสูงกันเลย
เออ
ตีนมันใหญ่
ตีน ตีนมันใหญ่
เห็นแล้วบ่เสร็จที่เคลียร์แล้วบัดนี้
สีเขียวเด้อบัดนี้พี่น้อง
ลงเกียร์ลงด้วยเกียร์ลงเด้อ
พ่อในเบิ่งแล้วพี่น้อง
พอดให้เบิ่งพี่น้องพอดแล้วเบิ่งให้เบิ่ง
น้องสาว
แต่ได้กินแต่ได้กินเบียร์ว่าโบ้ยังไงพ่อนดี
เออได้กินเบียร์บ่เห็นกะทิพอนกว่านี้เมาค่ะ
ไปโบกยกมาลังหนึ่ง
วันนั้นอยากกินเบียร์ไอซิดเนี่ยเมื่อนะว่าสิตากินเบียร์ไอซิดมันยังไม่ได้ได้กินเลย
เอ้ย ให้เบิ่งแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะตัดแล้วก็ยังบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย
กินเบียร์ข่อยแล้วว่าพ่อนกินเบียร์ข่อยนะ
แสนหนึ่ง
เฮา
สามร้อย
เมียโบ
นี่แหละอยาก
กว่าบาทเนาะ
ในพ่อ
เบียร์
ไปตัด
นบ่
เจ้า
พ่อน
เฮาเนี่ยก็ได้กินเบียร์เจ้าเฮาสิพอดได้เบิ่งเลย
พื้นละสิบห้าพัน
สินถือได้นางตัดเนาะสินหาพันปกติ
อืม
เอาโบไปค้นพื้นซอย
น่ะหวยร้อยบ่ได้ของเจ้า
อันนี้นั้นเศร้าพัน
เมื่ออื่นเห็น ซื้อเบียร์กินอยู่
อันใช้แบบนั้นเศร้าร้อย
โล
โอ้ยคัน
พัน
ตัว
ทำไปตัดอยู่หมองนั้นดังๆเนาะเป็นสองแสนผู้ได้นี่ เฮ้ยถ้าหมองดังๆนะเฮ้ยสองแสนผู้ได้
สมโพธิ
หนึ่ง
เอ็งไปตัดสอง
มังนาวนะสมมังนาวของ
ลุงลุงก็เป็นร้านใส่กล้องบ่บ่สบายดีพี่น้องบ่น่ะ
เฮ้ย
ใช้คือ
เฮ้ย เอ็งไปตัด
โอ้
ต้น
เสือสองตัวน่ะแสน
จะบายดีพี่น้องนะกว่าพอกับมาเออ
สบายดีพี่น้องกินหมากกระทันนำกัน
ตัวแสนหาสิบพัน
แซ่บจะได้นี่อาหารบ้านนา
แสนหาสิบพันไปตัดอยู่อันนะบอก
โอ้แซ่บเออคือยกแซ่บสดเลยนี่นะคือเอาวงสดเลยนี่นะแซ่บลีอืม
แพงไหน
แม่นแล้ว
หากมันมีลวดมีลวดมีลวดมีลายเฮ้ยของเอ็งไป
เขาเสื้อแล้วนั่นเขาเสื้อ
เออเขาเสือมาแซ่บกันเนี่ยบ่ตัวเขาว่าด้านแซ่บเพิ่นยิบเอานี่เขาว่าบ่แซ่บ
ตัดนะ นะบอกนะ เฮ้ย
จังสด
ต้อง
น้องเอ้ย
ถ้าได้กินข้าว
เอาไหมพ่อเฒ่า
หมากกระทัน
พ่อแม่พี่น้องมาครับทีมเลยพี่น้องเอ้ยไป
อิ่มแล้ว
เรื่องเราอ่ะกูจะกินข้าวกับยังเด้เราอ่ะเราหากินยังเรา
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แล้วเขามากล้วยเนี่ย
แม่
แล้วกินกับ
ผมมี
ไดม้อนเด้
มะกล้วย
ผมมีนะเพิ่นคนนี้ไปใช้ดอกเพิ่นบ่อวยกล้องไปเพิ่น
อพี่น้อง ไปแล้วเนาะพี่น้องสบายดีเฮ้ยสบายดี
โอ้ยตาบาน